เรื่อง ตุ่มอีสาน โดยพลตำรวจโทชัยยง ปฏิพิมพาคม ในปีนั้นผมรับราชการอยู่ภาคอีสาน จะเป็นปีเดียวกันกับที่ผู้คนกำลังแตกตื่น เรื่องโถบ้านเชียง จังหวัดอุดรหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้ แต่จำได้คือพวกฝรั่งชาติออสเตรเลีย มาช่วยกันทำถนนหนทาง ให้ที่อำเภอวาปีปทุมต่อกับอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ในเขตจังหวัดมหาสารคามนั่นเอง มีการใช้รถแทรกเตอร์ขนาดใหญ่ๆ มีเครื่องมือการขุดเกลี่ยดินอย่างทันสมัย การรื้อพื้นดินทำถนนในครั้งนั้นเอง ปรากฏว่าได้ขุดไปพบบรรดาตุ่มต่างๆบ้าง โถขนาดใหญ่บ้าง ขนาดเล็กบ้าง รูปขวดแล้วก็มีอีกหลายๆแบบในเส้นทางที่จะทำถนนอย่างมากมาย ส่วนมากมันมักจะชำรุด เพราะโดนเครื่องมือการทำถนนไถไปกระแทกอย่างแรง ปากโถบิ่นบ้าง หรือคอรูปขวดหลุดไปบ้าง แต่ที่พบอยู่ในรูปร่างเหมือนเดิมก็ไม่น้อย มีลวดลายแปลกๆ สีดำบ้าง สีเหลืองบ้าง ตุ่มบางใบมีการเขียนลวดลายไว้เป็นสีแดงๆ คล้ายๆกับโถทางบ้านเชียงก็มีเหมือนกัน ผู้คนก็เกิดการแตกตื่นขึ้นอีก ไปติดต่อซื้อขายกันเป็นการใหญ่ ลักษณะของเครื่องโถโอชานั้น บางทีคล้ายๆกับพวกเครื่องสังคโลกของไทยในสมัยสุโขทัย หลังจากเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรเข้าไปพิสูจน์ดูแล้ว กลับบอกว่าบรรดาตุ่มต่างๆเหล่านี้เป็นของมีอายุประมาณเกือบพันปีมาแล้ว เป็นสมัยที่พวกขอมมามีถิ่นฐานบ้านช่อง อยู่ในบริเวณนี้ในสมัยโบราณ ที่ผมรู้เรื่องราวมาพอสมควร ก็เนื่องจากผมได้ไปพบมาในระหว่างที่ตรวจราชการแถวตำบลเหล่านี้ แล้วก็เป็นผลพลอยได้ ที่ผมเองมีส่วนเป็นเจ้าของบรรดาตุ่มเล็กตุ่มใหญ่ ใจการรูปทรงรีรีบ้าง ทรงป้านบ้าง ผมมองดูบรรดาสังคโลกเหล่านี้แล้ว เกิดมีความคิดอยู่ในใจบ่อยๆว่า ไอ้พวกโถเหล่านี้ บางทีคงต้องเอาไว้ใส่กระดูกคนตายกระมัง เพราะในสมัยโบราณ ผู้คนชอบเก็บกระดูกคนตายไว้กราบไหว้บูชา ตามลัทธิประเพณีนิยมกัน เมื่อผมไปตรวจราชการที่ท้องที่เหล่านี้บ่อยๆ ผมก็ได้พวกถ้วยโถต่างๆเหล่านี้ ติดมือมาแทบทุกครั้ง เผลอๆพักเดียวผมลองนับดูที่บ้านพักของผม ไม่เลวเหมือนกัน เกือบห้าสิบใบเข้าไปแล้ว ใบไหนมีรูปร่างสมบูรณ์แบบดี ผมก็ยกไว้ในห้องรับแขก เป็นการโชว์ไปไกลๆ ส่วนประเภทไม่ครบ ผมก็แยกเก็บรวมไว้ในห้องเก็บของข้างหลังครัว ตั้งแต่เก็บพวกตุ่มพวกแจกันสังคโลกเหล่านี้มาที่บ้านพักแล้ว ชักจะมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น บางครั้งผมกลับบ้านมาดึกๆหลังจากธุระ ระหว่างที่เดินเข้ามาในรั้วบ้าน ผมรู้สึกเหมือนมีใครไม่ทราบเดินแซงหน้าผมไปเป็นเงาๆเฉียดวูบ เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังดูก็ไม่เห็นอะไร พอเปิดประตูเข้าบ้านซึ่งจะต้องผ่านห้องรับแขกก็รู้สึกเหมือนมีใครกำลังเดินตามหลังมา เป็นความรู้สึกที่เกิดจากสำนึก เหลียวดูก็ไม่มีใครอีก ในตอนนั้นผมไม่เคยคิดถึงเรื่องผีๆสางๆเพราะผมอยู่บ้านพักของทางราชการหลังนี้มานานแล้ว ยังไม่เคยมีปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้นเลย ฉะนั้นจึงไม่อยากจะคิดถึงเรื่องวิญญาณต่างๆที่อาจจะมีขึ้นได้ ต่อจากนั้นผมก็ได้ฟังคำซุบซิบของคนครัวกับเด็กรับใช้ที่เป็นผู้หญิงว่า บางครั้งเคยเดินเฉียดไปที่ห้องเก็บของข้างครัวก็เคยรู้สึกว่ามีคนเดินผ่านไปผ่านมาแต่ก็ไม่เห็นมีใคร บางคราวขณะที่เด็กรับใช้ขึ้นไปทำความสะอาดบนห้องนอนชั้นบนพอจะลงบันไดมาห้องรับแขกข้างล่างก็เกิดความรู้สึกเหมือนว่ามีใครเดินนำหน้าลงบันไดไปก่อนแทบทุกครั้ง เมื่อมีเหตุการณ์แปลกๆหลายครั้งเข้า ทำให้ผมต้องคิดในใจว่าโลกนี้ยังมีสิ่งแปลกมหัศจรรย์อีกหลายๆอย่างที่พวกเรามนุษย์ทั้งหลายยังไม่รู้ไม่เห็นอีกมาก เช่นเรื่องวิญญาณเป็นต้น ผู้รู้บางคนเคยพูดไว้ว่า วิญญาณนี้เป็นพลังงานเร้นลับไม่มีตัวตน แต่สามารถบังคับหรือโน้มน้าวชักนำให้เกิดอะไรขึ้นได้เช่นการเห็นด้วยตาการได้ยินด้วยหู โดยวิญญาณนั้นอาจจะปล่อยกระแสคลื่นบังคับสมองคนใดคนหนึ่งให้เกิดการรับรู้ในเรื่องมีเสียงมีแสงหรือเกิดภาพขึ้นได้เป็นต้น ต่อมาผมได้รับคำสั่งให้ย้ายเข้ามารับราชการในกรุงเทพมหานครก็เลยต้องอพยพบรรดาตุ่มเล็กตุ่มใหญ่โถเล็กโถน้อยประมาณห้าสิบชิ้นเดินทางเข้ากรุงเทพมาด้วย เพราะในใจนั้นยังคิดรักและคิดที่จะเก็บรักษามันไว้เป็นสมบัติส่วนตัวไปพลางๆก่อนเท่านั้นเอง บ้านพักของผมที่กรุงเทพนั้นมีเรือนบังกะโลชั้นเดียวหลังเล็กๆหลังหนึ่งอยู่ชิดไปทางหลังบ้าน มีห้องนอนสองห้องสำหรับให้คนทำสวนกับคนใช้นอนคนละห้อง ต่อจากห้องนอนก็มีห้องเก็บของอีกห้องหนึ่งที่ผมเอาไว้เก็บข้าวของเครื่องใช้ประจำบ้าน ในห้องเก็บของนี่เองผมเห็นว่ายังมีเนื้อที่เหลืออยู่อีกพอจะเก็บบรรดาโอ่งไหสังคโลกที่อุตส่าห์หอบหิ้วมาเป็นระยะทางหลายร้อยกิโลได้อย่างสบาย ผมก็สั่งการให้มาเก็บไว้ในห้องนี้ก่อน เพื่อรอการพิจารณาที่จะคัดเลือกเอาไปตั้งโชว์ตามห้องรับแขกต่อไป เพราะในขณะนั้นห้องรับแขกที่บ้านผมมีเครื่องใช้ไม้สอยตั้งอยู่พอสมควรแล้ว ในระหว่างที่อยู่ในกรุงเทพ ผมต้องมีราชการเดินทางไปต่างจังหวัดอยู่บ่อยครั้ง บางคราวไปนานเกินกว่า สิบห้า วันก็มี บางครั้งถ้าเป็นการตรวจราชการประจำปี ก็นับได้เป็นเดือนเลยทีเดียว ทำให้ผมลืมเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับพวกโอ่งไหเหล่านี้ คงเก็บยัดเยียดไว้ในห้องเก็บของนั่นเอง มีครั้งหนึ่งแม่บ้านของผมเคยผ่านไปที่ห้องเก็บของในเวลาพลบค่ำเคยได้ยินเสียงของในห้องดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก ก็นึกไปว่าอาจจะเป็นพวกจิ้งจกตุ๊กแกวิ่งเล่นบ้าง ไม่เกิดความสนใจแต่อย่างใด ต่อมาผมก็ได้รับฟังจากเด็กผู้ชายที่เป็นคนทำสวนซึ่งอาศัยอยู่หลับนอนที่บังกะโลหลังนี้ว่า บางครั้งตอนดึกๆออกมาปัสสาวะที่นอกห้องเคยเห็นเป็นคนยืนบ้างเดินไปเดินมาแถวๆหน้าห้องเก็บของบ้าง มักเป็นคนแก่ๆส่วนมากมีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย เผอิญเด็กคนสวนนั้นเป็นเด็กบ้านนอกประสาทเขายังแข็งอยู่และยังเป็นเด็กอายุประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปีไม่ได้คิดถึงเรื่องผีๆสางๆมากนักก็เลยไม่เกิดความกลัวแต่อย่างใด กระทั่งต่อมาวันหนึ่งขณะนั้นเป็นเวลาประมาณเกือบสองทุ่มแล้ว ขณะที่ผมกำลังอยู่ที่บ้านพักนั่นเองแม่บ้านของผมก็รีบเดินมาหาผมทันที คุณคุณ เป็นเสียงกระเส่าของแม่บ้านผม ไม่ทันที่ผมจะถามว่าเกิดอะไรขึ้นแม่บ้านก็รีบอธิบายอย่างระร่ำระลัก เมื่อกี้นี้ฉันเดินไปที่ห้องเก็บของเปิดประตูจะเอาของไปเก็บไม่ทันที่เปิดไฟฟ้าในห้องก็ได้ยินเสียงไหเสียงโอ่งของคุณเก็บไว้กระทบกันระงมเซ็งแซ่ทั่วห้อง แถมมีเสียงคล้ายพึมพำบ่นด่าตามมา ฉันตกใจทีแรกนึกว่าเป็นอุปทานหยุดฟังดูเสียงตุ่มเสียงโอ่งก็ยังดังอยู่อีกฉันเลยไม่อยากเข้าไปในห้องคุณลองเข้าไปดูสิว่ามันเป็นเสียงอะไรกันแน่ ผมฟังแล้วทำให้รู้สึกหยุดชะงักไปนิดหนึ่งได้แต่นึกในใจว่า เอาอีกแล้วหรือนี่ต้องเข้าไปดูให้เห็นแก่ตาซะหน่อย เมื่อแม่บ้านไม่ยอมไปกับผมอีกครั้งผมก็จำเป็นต้องเดินไปคนเดียว วันนั้นเป็นวันข้างแรมท้องฟ้ามืดมิดมีแต่แสงดาววับๆแวมๆเท่านั้นเอง เมื่อผมไปถึงห้องเก็บของประตูห้องยังเปิดอยู่ ผมรวบรวมความรู้สึกในใจ ค่อยๆเดินเข้าไปเปิดสวิตช์ไฟที่อยู่ข้างประตู แสงไฟสิบแรงเทียนสว่างขึ้นทันที มองดูข้างในห้องเก็บของ บรรดาโอ่งไหตุ่มเล็กตุ่มใหญ่วางกองไว้ที่มุมห้อง ไม่ปรากฏว่ามีเสียงอะไรเกิดขึ้น พอคิดถึงเรื่องว่าโลกนี้ยังมีสิ่งเร้นลับแทรกแซงอยู่อีกมากคงเป็นเรื่องของวิญญาณหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าผี ความรู้สึกของผมมันก็สู้ซ่าไปทั้งตัวทันที จะว่าขนลุกก็ไม่ใช่ มีทางเดียวที่จะแก้ปัญหาในตอนนั้นก็คือผมพูดออกไปดังๆคนเดียวถึงแม้ว่าจะซุ้มเสียงติดสั่นๆไปบ้างก็ตาม นี่พวกเรารับรู้ไว้ด้วยนะ ฉันอุตส่าห์ประคับประคองมาจากภาคอีสาน พาพวกเรามาอยู่ในกรุงเทพ แล้วเรื่องอะไรจะต้องมาทะเลาะกันมาวุ่นวายกันทำไม ถ้าขืนวุ่นวายทะเลาะกันอีกฉันจะทุบให้แตกให้หมด ไม่เชื่อลองดูก็ได้ จากนั้นผมก็หยุดพูดมองเขม็งไปที่ตุ่มไหซึ่งตั้งสงบนิ่งอยู่ พลางคิดในใจว่า อันตัวเรานี้ก็เป็นตำรวจคนธรรมดาเป็นๆยังกลัวนี่หว่า สัมมาหาอะไรกับไอ้พวกวิญญาณผีเบ็ดเตล็ดเหล่านี้จะมาทำอวดดี ลองดูสิ ถ้าขืนเอะอะอาละวาดอีกรับรองต้องโดนดีแน่ๆจากนั้นสักครู่หนึ่งมีแต่ความเงียบสงบไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก่อนจะปิดสวิตช์ไฟและปิดประตูห้อง ผมก็พูดดังๆสำทับไว้อีก ดีแล้วรู้สึกตัวก็ดีแล้วคราวหน้าคราวหลังอย่ากวนใจอีกนะระวังให้ดี ผมพูดจบแล้วก็รีบเดินออกจากห้องเก็บของมาทั้งๆที่รู้สึกว่าใจผมมันเต้นแรงผิดปกติไปบ้างเล็กน้อยเหมือนกัน ผมคิดว่าคงจะเป็นด้วยผมอาจจะลืมไปเองเพราะในครั้งนั้นเคยเอาพวกโอ่งไหนี้ไปตั้งโชว์ไว้ตามห้องแต่คราวนี้นำไปเก็บแออัดเบียดเสียดไว้ พี่แกเลยเกิดอึดอัดอารมณ์เสียจึงเป็นเหตุให้ทะเลาะกันขึ้นมาก็ได้ พอวันรุ่งขึ้นจากคืนวันนั้นผมก็จัดการเอาบรรดาโอ่งไหทั้งหลายออกมาเช็ดทำความสะอาดแยกย้ายกันไปตั้งไว้ตามห้องตามโคนต้นไม้บ้าง ในสวนหย่อมบ้างเป็นการโชว์เหมือนกัน แต่คราวนี้ไม่ได้ตั้งไว้ในห้องรับแขกเหมือนเดิมเพราะผมกลัวว่าเดี๋ยววันดีคืนดีเจ้าโอ่งเจ้าไหเหล่านี้เกิดอยากจะคุยกันอีกแล้วจะทำเดือดร้อนกันไปทั้งบ้าน นับตั้งแต่นั้นมาเหตุการณ์ทะเลาะเบาะแว้งของบรรดาโอ่งไหทั้งหลายก็เงียบสงบจนตราบเท่าทุกวันนี้ ก่อนที่จะจบเรื่องนี้ หากมีท่านผู้ใดสนใจในศิลปกรรมวัตถุโบราณต่างๆอยากจะได้โอ่งไหไปดูเป็นที่ระลึกที่บ้าน ผมยินดีบริจาคเป็นของชำร่วยก็ยังได้เลยครับ กดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้นายเต่าทอง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ลาแล้วไม่ลาลับ จะกลับมาพบกันใหม่
ฉันมองภาพถ่ายที่เธอให้ไว้
สวัสดีครับ
เป็นภาพเตือนใจ แม้ตัวห่างไกลก็เหมือนยังอยู่ เธอถอดวิญญาณให้มาสิง